สวัสดีครับคำว่า invoice I N V O I C E invoice หมายถึงใบสั่งของ หรือใบแจ้งรายการสินค้าที่ขายให้ ระวังการออกเสียงนะครับ โดยเฉพาะเสียงสุดท้ายคือ invoice นะครับ invoice ถ้าออกเสียง invoice invoice โดยไม่มีเสียง s ตอนท้าย เป็นไปได้นะครับว่าฝรั่งจะไม่เข้าใจครับ บางคนเรียก invoice ว่า bill B I L L bill ก็ใช้ได้นะครับ เพียงแต่ว่าคำว่า bill อาจไม่เป็นทางการเท่ากับคำว่า invoice หากจะถามว่าผมจะส่ง invoice ไปให้ ภาษาอังกฤษจะพูดว่า I will send you an invoice หรือ I'll send you an invoice อีกครั้งหนึ่งครับ I will send you an invoice หรือ I'll send you an invoice และถ้าจะถามว่าได้รับ invoice หรือยัง ก็ถามว่า Did you receive my invoice? Did you receive my invoice? เพราะว่า receive หมายถึงได้รับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่ง invoice พูดว่า send an invoice หรือ send a bill ส่วนได้รับ invoice ก็คือ receive an invoice หรือ receive a bill.